โรงเรียนเมืองสกลนครธาตุนารายณ์เจงเวง ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง บริหารสถานศึกษาโดย นายสราวุธ พาเสน่ห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองสกลนครธาตุนารายณ์เจงเวง นายพสุเถาชารี และนางสาวจุริรัตน์แจนคนดี รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเมืองสกลนครธาตุนารายณ์เจงเวง เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกร้อยเก้าสิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าสิบสอง คน โรงเรียนเมืองสกลนครธาตุนารายณ์เจงเวง ได้ดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตามยุทธศาสตร์การดำเนินงาน แปด มาตรการ ดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง การกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จัดทำนโยบายโรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เป็นลายลักษณ์อักษร ลงนามโดยผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมทั้งติดประกาศในที่สาธารณชนเห็นได้ชัดเจน มีการถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยการเผยแพร่นโยบายสู่นักเรียน ครู บุคลากร ผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกโรงเรียน โดยมีการบูรณาการห้ามสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในทุกพื้นที่ของโรงเรียน มีมาตรการลงโทษผู้ฝ่าฝืนอย่างเด็ดขาด มาตรการที่สอง การบริหารจัดการโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดตั้งคณะทำงานโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พร้อมทั้งกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน ทั้งนี้คณะครูและบุคลากรโรงเรียนเมืองสกลนครธาตุนารายณ์เจงเวง ยังเป็นต้นแบบในการไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเป็นบุคคลต้นแบบงดเหล้าเข้าพรรษาคิดเป็นร้อยละร้อย มีการสำรวจข้อมูลการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยการสังเกต ติดตาม และเยี่ยมบ้านนักเรียน จากผลการสำรวจนักเรียนทั้งหมดจำนวน หกร้อยเก้าสิบห้า คน ไม่พบร่องรอยการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กลิ่นควันบุหรี่ รวมถึงไม่พบการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบริเวณสถานศึกษา มาตรการที่ สาม การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เป็นเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยการติดแสดงเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บริเวณทางเข้าออกโรงเรียน ห้องสุขา ในอาคารเรียน บริเวณโถงทางเดิน และในห้องเรียน นอกจากนี้โรงเรียนเมืองสกลนครท่านารายณ์เจงเวง ยังจัดให้มีครูเวรประจำวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ฝ่ายสารวัตรนักเรียนเฝ้าระวังตามจุดเสี่ยงมุมอับต่างๆในโรงเรียน และขอขอความร่วมมือจากนักเรียนผู้ปกครอง ในการเฝ้าระวังไม่ให้นักเรียนเข้าไปข้องเกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งในโรงเรียนและที่บ้าน การปรับปรุงสภาพแวดล้อมไม่ให้เอื้อต่อการสูบบุหรี่ และปลอดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโรงเรียน โดยโรงเรียนเมืองสกลนครธาตุนารายณ์เจงเวงได้ปรับปรุงภูมิทัศน์จากมุมอับให้เป็นมุมโปร่งใส จัดทำสวนหย่อมและพื้นที่ทั่วไป ให้มีลักษณะโปร่งโล่ง มองทะลุได้ เพื่อป้องกันการเป็นจุดลักลอบต่อการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ที่ สี่ สอดแทรกเรื่องบุหรี่ หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ลงในการเรียนการสอนโดยบูรณาการใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ทั้งยังเชิญวิทยากรภายนอกเช่น วิทยากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลธาตุนาเวง ครูแด ครูพระ มาให้ความรู้และนำเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับโทษและพิษภัยของบุหรี่ สอดแทรกในหลายกิจกรรมเช่น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมเด็กดีวิถีพุทธ ค่ายคุณธรรม กีฬาต้านยาเสพติด เป็นต้น อันที่ห้า ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนจำนวน สิบเจ็ด คน แกนนำห้องเรียนสีขาว สี่ ฝ่าย จำนวนห้องเรียนละ สิบสอง คน เพื่อมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังป้องกันประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างค่านิยมในการไม่สูบบุหรี่ และไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยการจัดรายการเสียงตามสาย การรณรงค์ไม่สูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งนี้ยังมีการจัดกิจกรรมสื่อสร้างสรรค์เช่น การวาดภาพระบายสี การประดิษฐ์กระปุกออมสินปลอดบุหรี่ และการทำ mind mapping เกี่ยวกับพิษภัยของบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีกด้วย นักเรียนมีส่วนร่วมรณรงค์กิจกรรมบ้านและชุมชนปลอดบุหรี่ และชักชวนให้สมาชิกในครอบครัว ลดละเลิกบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยการให้นักเรียนแจกจ่ายเอกสาร แผ่นพับ สติกเกอร์เกี่ยวกับพิษภัยของบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เผยแพร่ไปยังผู้ปกครองและชุมชนใกล้เคียงของนักเรียน มาตรการที่ หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นักเรียนในกลุ่มเสี่ยง คือนักเรียนที่มีบุคคลในครอบครัวสูบบุหรี่หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จะถูกคัดกรองโดยการคัดกรองผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในกิจกรรมการเยี่ยมบ้านของนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนร่วมกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ เช่น กีฬา ดนตรี ศิลปะ นาฏศิลป์ เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลจากบุหรี่และแอลกอฮอล์ กระบวนการในการดูแลช่วยเหลือ ให้คำปรึกษานักเรียนที่สูบบุหรี่ ให้เลิกสูบบุหรี่ และให้คำปรึกษานักเรียนที่มีแนวโน้มที่อาจจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สำหรับโรงเรียนเมืองสกลนครธาตุนารายณ์เจงเวง ได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากผลการคัดกรองพบว่าไม่มีนักเรียนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คิดเป็นร้อยละร้อย การที่เจ็ด มีกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชน มีกิจกรรมสร้างความตระหนักเรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับชุมชน โดยการมีการให้ความรู้กับคนในชุมชน โดยการแจกจ่าย แผ่นพับ โปสเตอร์ สติกเกอร์ การเดินรณรงค์ไปยังชุมชน ในวันงดสูบบุหรี่โลก และวันต่อต้านยาเสพติดโลก การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หรือ เอ็ม โอ ยู เรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียนเมืองสกลนครธาตุนารายณ์เจงเวง กับองค์กรและหน่วยงานอื่นๆ ชี้แจงและขอความร่วมมือร้านค้าในชุมชน ร้านค้าหน้าโรงเรียน ไม่ให้จำหน่ายบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ให้แก่เยาวชน ผลักดันให้ผู้นำชุมชนมีนโยบายสนับสนุน การดำเนินงานชุมชนปลอดบุหรี่ รวมทั้งขอความร่วมมือจากคนในชุมชน ให้เฝ้าระวังสอดส่องดูแล ไม่ให้มีการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แก่เด็กนักเรียน ผ่านการประชุมผู้ปกครอง การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรการที่ แปด การสอดแทรกความรู้ การคัดกรองอาการมึนเมาเบื้องต้น มีการสอดแทรกสาระความรู้ วิธีการคัดกรองอาการมึนเมาสุราเบื้องต้น ให้แก่ครู บุคลากร นักเรียนในโรงเรียน เพื่อนำไปคัดกรองอาการมึนเมาสุราเบื้องต้น ให้กับคนในครอบครัวและชุมชน มีการคัดกรองผู้มีอาการมึนเมาสุราเบื้องต้น โดยใช้สามท่า คัดกรองผู้มีอาการมึนเมาในช่วงเทศกาลปีใหม่ และเทศกาลสงกรานต์ในชุมชน โดยครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนนักศึกษาในสถานศึกษาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โรงเรียนเมืองสกลนครท่านารายณ์เจงเวง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน เครือข่ายโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่มุ่งมั่นพัฒนาแก้ไขปัญหา เรื่องการสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อเป็นภูมิคุ้มกัน และส่งเสริมเยาวชนให้เป็นพลเมืองดี มีศักยภาพในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติสืบไป